สวัสดีครับ ผมเกตตี้มิโช วันนี้จะมาอ่าน นิทานอีสปเรื่องไหวพริบสุนัขจิ้งจอก เรามาเริ่มอ่านกันได้เลยนะครับ สิงโตลาและสุนัขจิ้งจอก ได้คบค้าเป็นเพื่อนกัน พวกมันออกไปล่าสัตว์เป็นอาหารด้วยกัน สิงโตเป็นผู้นำของกลุ่ม มันจะเดินนำหน้าเพื่อนๆของมันเสมอ วันหนึ่งพวกมันพบกระต่ายป่าตัวหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกวิ่งไล่จับกระต่ายป่าตัวนั้น ในที่สุดมันก็ ไล่จับกระต่ายนั้นได้ สิงโตบอกให้ลาแบ่งเนื้อกระต่ายเพื่อกินเป็นอาหาร เจ้าลาแบ่งเนื้อกระต่ายออกเป็น สามส่วนเท่าๆกัน มันร้องบอกให้สิงโตเลือก เอากองหนึ่ง สิงโตกระโจนเข้าใส่ลาด้วยความโกรธและฆ่าลาตาย และแล้วมันบอกให้สุนัขจิ้งจอกแบ่งเนื้อนั้น สุนัขจิ้งจอกรวบรวมเนื้อทั้งหมดเข้าเป็นกองเดียวกัน มันเหลือเศษเพียงไม่กี่ชิ้นสำหรับตัวเอง มันบอกให้สิงโต เป็นฝ่ายเลือกเอาตามใจชอบ ใครสอนให้เจ้าแบ่งของวิธี นี้นะละ สิงโตถาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าลานั่นสิ สุนัขจิ้งจอกตอบ สิงโต กัดกินส่วนแบ่งก้อนโตของมันด้วยความพอใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโชคร้ายของผู้อื่นสอนให้เราฉลาดขึ้น ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย